ด่วนเรือนอนเกาะเต่าไฟไหม้กลางทะเลเร่งช่วยเหลือนักท่องเที่ยว เวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายงานว่าเกิดเหตุไฟไหม้เรือนอนท่องเที่ยวเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดย Facebook บรรเทาภัยเฉพาะกิจ ระบุว่าด่วนเกาะเต่าเรือไฟไหม้อยู่กลางทะเล ตอนนี้เรือท่องเที่ยวหลายบริษัทกำลังเข้าไปช่วยนักท่องเที่ยวที่ลอยคอกันอยู่ ทั้งนี้หากมีรายงานความคืบหน้าจะนำเสนอให้ทราบต่อไป
นำเรียนผู้บังคับบัญชาครับ ตามอศูนย์ที่ ให้ทีมปอเต็กตึงและทีมแจงใจเข้าช่วยภารกิจช่วยเหลือเรือนอนจากฝั่งสู่เกาะเต่าที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ ตอนนี้ทีมได้ลงเรือในห้วงเวลา ศูนย์แปดศูนย์ห้า เวลานี้ครับ กำลังพลปอเต็กตึงจำนวน สิบสาม สิบสอง หรือ สิบสาม สิบสาม นาย แจงใจ สิบ นายครับ พร้อมปฏิบัติเวลานี้ เราเดินทางไปพร้อมกับเรือพอห้าหนึ่งครับ